รวมคลิปท่องเที่ยวแบบม่วนๆ Shorts สั้นๆ ไปหลายๆ หม่อง ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง
โอ้ กูคือมาไกลแท้ละบาด ที่คันแม่นอยู่บ้านเฮา ไก่น้อยก็เหลือซากเด้ นี่ เสียววูบโลด
เดี๋ยวผมไปอ่ะเลย ผมหนุ่มบอกกล้าเลย
โอ้ หนอนนี่บักใหญ่คักเนาะ
หนอน อันดี อร่อยนะ ซิมเลย
ลองเบิ่งจักคำเด้อ โอ้ย ใจสั่นแท้ โอโม่ บ่คืออย่างที่คิดเลย
เพราะคือมาแผงแท้แม่ใหญ่ ลดให้แน่จักได้บ่
ได้บ่ โอ้ย กว่าสิขุดได้แต่ละดอก หลังคดหลังแข็งพู้นเด้อ ไปหาขุดเอาเอง
ลด โอเค โอเค ยอมแล้ว เอามาถุงนึง
มื้อนี้สิเสนผู้สาวเกาหลีให้ลองไถนา เมื่อเดือนหลังเขาบอกว่าอยากลองก็เลยจัดให้แบบบ้านๆ นี่แหละ จับแบบนี้
ได้ตามไปตามขวายเลย โอเคเด้อ จับแน่นๆ เนาะ
สวัสดีครับพี่น้อง มาเที่ยวเมืองเลยครับมื้อนี้ มาอีหลี เบิ่งบรรยากาศ งามกันครับ ลมเย็นคักแท้
ลมเย็นดีเนาะ เย็นคัก ดูนั่นสิ เครื่องบิน บินตำโพดโพดเลย ว้าว มือ เที่ยวทะเลพัทยาบรรยากาศดีหลายครับพี่น้อง ลมเย็นวิวสวย ผู้คนคึกคัก ชมวิวไปเล่นน้ำกันเด้อพี่น้อง
นี่อยู่จุดชมวิวเมืองบ่อแก้ว เห็นภูเขาซ้อนกันเป็นชั้นๆ อากาศเย็นมาก กำลังเดินข้ามสะพานเชือกไปหมู่บ้านในหุบเขา ตื่นเต้นสุดๆ นี่คือน้ำตกกลางป่า น้ำเย็นโคตรๆ
นี่มาเที่ยวตลาดประเทศฟิลิปปินส์เทื่อแรก สุดยอดอีหลี พี่น้องของกินของใช้นี่ หลายจนเลือกบ่ถึก ชมวิวไปนำกันเลย พี่น้อง เทื่อแรกของบอยม่วน คักหลาย
พี่น้องมาเที่ยวตลาดเวียดนามนำกันเด้อ ตลาดนี้ของขายหลายอย่าง ผักแท้ทั้งผักป้า น้ำพริกเครื่องต่างๆ พอเห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจนี่แหละ เมนูดังของเขาหัวหมาย่างต้มซุปหัวหมาเดือดๆ โอ้ย หอมแซ่บหลาย กินกับเขือพี่น้อง ลาวกับสาวฟิลิปปินส์ก็ม่วนคัก บรรยากาศตลาดเวียดนามคึกคักแท้ ผู้คนยิ้มแย้ม ของกินกะแซ่บแตก มื้อนี้พาพี่น้องมา
มาเด้อพี่น้อง เที่ยวเมืองลาว หลวงพระบาง สุดยอดหลาย ของกินแซ่บๆ เต็มตลาดเลยเด้อ นำสาวลาวสาม สาวญี่ปุ่นสอง สาวเกาหลีอีกคน ม่วนคักๆ เบิ่งนี่สิ แม่ปิ้งไก่หอมๆ จักหน่อย บรรยากาศคักแท้ ผู้คนหลาย ของขายก็งาม อาหารก็แซ่บ หลวงพระบางนี่สุดยอด
ตลาดเก่าคนหลาย บรรยากาศคึกคัก
เด้อ มีอาหารหลายอย่าง กลิ่นเครื่องเทศลอยมาตลอดทางเลย หอมหลายเด้อ
พี่น้องหิวแล้ว เดี๋ยวพาไปซิมโรตี
วันๆ เบิ่งนี่ เขาทอดบาจี้หอมคัก สีจะแซ่บโพด หอมเครื่องเทศ กรอบพอดี ลองกินเบิ่ง
มื้อนี้พาน้องมาอย่างเดียวที่ประเทศอินเดีย เบิ่งบรรยากาศไปนำกัน
แค่ที่เที่ยว
มาเที่ยวนำกันเด้อพี่น้อง
พาดดเห็ดพ่อใหม่แม่นแม่ใหญ่กิโลละท้อได้ล่ะ
นั่นกิโลละ300
จ้าเห็ดอ่อนๆยำกับพุ่นเด้อของดีจากโคกอีหลีหอมดินไปอีหลีพี่น้องเอ้ย ป้าดดแม่ใหญ่อันนี้มันแม่นตัวอีหยังคือมาเป็นปานเนี้ย
อึ่งเผาจะลูกหลานไข่เต็มท้องพูนเต็มแดงๆอยู่เนี่ยเอาไปต้มส้ม
เบื้องชั้นน่ะจัดมาแม่ใหญ่มื้อนี้ที่โชว์ฝีมือโชว์โกโก้ให้พี่น้องปาด แมงใหญ่อันนี้มันคือตอ
ใหญ่แท้แมงอียังหนีแมงแข็งจ้า ลูกหลานหัวหอมหอมกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆสวัสดี
ลำไรบุญแล้วเอามาลองเบิ้งจากขี้ ป่าโทนึกว่าแม่นหนูพุกบ้านเฮาคือสมาโตใหญ่แท้เนาะเอาไปก้อยใส่มะม่วง อุ้ย
เฮ้ยแม่ใหญ่หนอนบ้านเจ้าคือมาโตถ้ำนิวโป่งแท้ชุ่มหนอนไหนบ้านค่อยชิดซ้ายไปเลยเอามาคั่วสมุนไพรคือสิมันดีเนาะ
พี่น้องนึกว่าซุปหางวัวที่ไหนได้หัวแกะเพลินหนึ่งโชว์เป็นหัวแบบนี้เลยบ่ตาชวดคักแท้แกะเอ้ยเดี๋ยวสิแกะลูกตามาชวดเบื้องก่อนนะสิหวานคือตาปลาคออุ้ยคนกระไดฮอนนอน
มันแม่นยัง คือจังบักไฟตั้งแต่บ้านเฮาแท้ แต่มันอยู่ในน้ำน่ะเขาก็กินสดๆแทบขาน่ะลองเบิ่งจากคำเนาะโอ้กินทะเลแห่งผักปานตกสิมขอกิน
โอ้ยนึกว่าข้ามโค้งมาหนองคายตักแตนบ้านเขาคือหลายแท้แต่คือโตแดงจึงครึ่งแบบนี้แหละ เขาใส่ยาอุทัยบ่อสมแคลดีแท้ใส่บักนาวพร้อมเดินเนี่ยคักอยู่
โอ้ยลมเย็นคักพี่น้องเมืองเมืองกับภูเขางามโพดมาเที่ยวกับไอ้เนเด้อมาเดี๋ยวพาไปสะพานมือยักษ์งามคักผู้ใหญ่แท้ตามมาโลดว้าวมวนอิหลีซิ่งคักคักเด้อพี่น้องซุมโพดไอออนเวียดนาม
1 2 3 ไปเลย
เลือดอ่อนๆหอมๆเก็บไว้ต้มแกงกำลังดีหุ้งบ้าถ้าชีวิตบ่ติดหรูใช้ชีวิตแบบง่ายๆใจบ่ยึดติดชีวิตกับมีทุกดอกเด้อ จังชั่นล่ะพี่น้อง
มาถึงแล้วครับตอนนี้ล่องแพอยู่กลางน้ำที่บึงกาฬลมเย็นๆวิวรอบตัวคือสุดยอดเลยดูคนเล่นน้ำกันสิคึกคักมากเขามีแพล่ามมือลอยเต็มไปหมดข้างหน้านั้นภูเขาเขียวๆสวยจริงๆอากาศ
เอาเลยนะบันไดไม่เป็น10ชั้นเลยใช่ เดี๋ยวถึงลานชมวิวแล้วนะ
ดีเนาะเดินเรียบหาดฟินเลยจริงค่ะลมเย็นสบายมาก
So beautiful here. ลมแรงนิดหน่อยแต่รู้สึกเย็นดี
It's perfect weather.
ใช่ค่ะรู้สึกเหมือนได้พักเต็มที่เลย
บรรยากาศสุดยอดเลยเดินกันไปเรื่อยๆนะครับเจนี่เห่าเรือเนาอ่ะ เอาเป็ดย่างตัวนี้หนึ่งครับพี่ มาใส่กระหม่อมนี่
พระบางแล้วครับมาดูนี่น้ำตกสวยสุดๆคนคึกคักเลยเดี๋ยวลงไปเล่นน้ำกันนะ
นี่น้ำเย็นดีเนาะโอ้ยเย็นจริงสาดเข้ามาเลย
นี่หน่อยครับถ่ายรูปกันบรรยากาศ
ล่องเรือชมเมืองเฟืองครับบรรยากาศดีสุดๆเลยวิวสวยมาก
気持ちいいね。
เดี๋ยวถึงบ้านพักริมน้ำแล้วไปถ่ายรูปกันต่อวักวักชิมัส บอกเลยว่าที่นี่สุดยอดจริงๆนะฮะ
ทริปเช้าวันนี้เราไปวัดอาหงศิลวาส จังหวัดบึงกาฬกับเพื่อนสาวชาวญี่ปุ่น 5 คน บรรยากาศดีมากครับ วิวสวยจริง ๆ เลย จากบนหน้าผามองเห็นโค้งแม่น้ำโขงสุดสาย
เรือออกมาไกลจากฝั่งแล้วนะครับ ลมเย็นมากวิวตรงหน้าเป็นเกาะกลาง น้ำที่มีภูเขาตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลางเลย น้ำสีฟ้าใสสวย จนอยากให้ทุกคนได้มาเห็นกับตาเอง เดี๋ยวเรือจะวนรอบเกาะให้ชม
วันนี้พวกเราจะขึ้นไปหมู่บ้านบนดอย ไปดูวิถีชีวิตของชาวเขาที่อยู่กับป้า ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ไม่เคยมาที่แบบนี้เลย อากาศเย็นสบายสุดๆ พวกเราปลูกข้าวไร่เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่อาศัยของป้าเป็นหลักของแท้เลยค่ะเดี๋ยว
ออกเดินทางในลาวเดินเล่นหมู่บ้าน นี่บ้านไม้เก่าๆ สวยดีครับ ตรงนี้มองออกไปก็เห็นแม่น้ำโขงกว้างมาก ลมเย็นสุดๆกำลังข้ามสะพานไม้ไผ่ไปอีกฝั่งนะระวังหน่อยแต่บรรยากาศ
พี่พาไปตลาดนัดแถวนี้นะครับ เดินไม่ไกลหรอก
Sounds perfect. I like the view already. So green everywhere.
มะม่วงบ้านๆหวานๆต้องลองครับ
How much for one, auntie? So sweet. This is amazing.
ไม้ละ5 บาทเด้อน้ำจิ้มเพิ่มอีก5 บาท
น้ำจ้าเอาไว้สองไม้ใส่น้ำจิ้มแซ่บๆให้เนี่ย โอ้ยขายถึงกับคุ้มดอกกำไรนิดเดียว
อยู่อยากพอเด้อนี่10 บาทเข้าใจหลายของกินแพงกระสู้ใดแต่คนขายถ่าขี้แต่กำไรอย่างเดียวมันกับม่วนดอกคนซื้อก็อยากอิ่มใจนะน้ำจิ้มบ่ต้องหลายดอก
ดอกไม้จิ้มใจสำคัญกว่า